ระบุว่า ตอนตีสามเนี่ยตัวอธิบดีรับรายงานจากผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนัดทีว่า เที่ยงคืนครึ่งโดยประมาณของเมื่อคืนนี้
คุณทักษิณมีอาการป่วยกำเริบค่ะ ก็คือความดันขึ้นสูงนะคะ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวคุณทักษิณเข้ารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเมื่อตอนประมาณตีหนึ่งค่ะ ทีนี้มีรายงานด้วยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานี้ท่านอธิบดีบอกนะคะ คุณทักษิณนอนไม่หลับ ก็เลยทำให้มีอาการป่วยกำเริบ
ความดันตอนที่เข้าเรือนจำครั้งแรกความดันสูงเป็นปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
ความดันสูง
ค่ะ
และเมื่อคืนที่ผ่านมาป่วยกำเริบความดันขึ้นสูงมาก ก็เลยส่งโรงพยาบาลตำรวจ
อืม เมื่อตอนตีหนึ่งค่ะ โดยที่ทางท่านอธิบดีได้รับแจ้งจากผบ.เรือนจำเนี่ยคือตอนตีสามนะคะ รายละเอียดอื่นๆ ท่านอธิบดีบอกว่าเดี๋ยวให้ผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นผู้ให้ข้อมูลต่อไปค่ะ
ขณะที่มีรายงานจากโรงพยาบาลตำรวจว่าได้มีการรับตัวนายทักษิณเข้ารักษาตัวเพราะอาการป่วยอย่างที่ทราบกันตั้งแต่เมื่อวานที่เดินทางมาถึงก็ได้ทราบความเป็นปกติ
ค่ะ
รับตัวมากลางดึกเดี๋ยวจะแถลงตอน สิบเอ็ดโมง ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าต้องการเอกสารยืนยันการป่วยไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะเป็นสิทธิของผู้ป่วยนะ
เดี๋ยวรอให้มีการชี้แจงเองกันอีกครั้งนะคะ
และล่าสุด ห้องหนึ่งสี่ศูนย์สี่
ชั้น สิบสี่
ชั้นสิบสี่
ค่ะ
โรงพยาบาลตำรวจ ท่านผู้ชม ห้องหนึ่งสี่ศูนย์สี่ นี่ฮะ
อันนี้คือชั้น สิบสี่ ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ห้อง ก็คงอยู่ห้องใดห้องหนึ่งวันนี้ท่านผู้ชม นี่ฮะ ก็เข้าใจได้ว่าคุณทักษิณอายุเจ็ดสิบสี่ แต่ขณะเดียวกันแน่นอนคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าก่อนหน้า ยังแข็งแรง คือสื่อออนไลน์ตอนนี้ก็ดุดันนะน้องไบรท์ พี่ใช้เขาว่าอย่างนั้น ทำงานซะยิ่งกว่าสื่อสารมวลชนกระแสหลักซะด้วยซ้ำ
ค่ะ
ถึงขนาด ตอนที่ไปตรวจร่างกายอ่ะที่ไปกับอุ๊งอิ๊งที่อุ๊งอิ๊งถ่ายคลิปมาแล้วลงรูปแล้วก็เขียนว่ายังไง
บอก
นี่สื่อออนไลน์นะ
คือคุณอุ๊งอิ๊งโพสต์เอาไว้เมื่อ สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ เป็นภาพคุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์นะคะ แล้วก็เขียนบอกว่าตรวจสุขภาพกันหน่อย แข็งแรงดีลูกหลานก็ดีใจค่ะ
นี่ท่านผู้ชม
เนี่ยค่ะ
แต่ถ้าดูแบบใจเป็นกลาง ก็ดูโทรมๆนะ ภาพนี้เนี่ยโซมขึ้นมาสิ โซมขึ้นมา โซมขึ้นมา โซมขึ้นมาอีก โซมขึ้นมาอีก โซมขึ้นมา ดูสิน้องใบเห็นไหม
ค่ะ
เพราะเราต้องย้อนกลับไปอาการเมื่อวานประการที่หนึ่ง มีอาการโรคหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจอาจจะขาดเลือดได้ เพราะฉะนั้น จำเป็นต้องยาทานยาละลายลิ่มเลือด
ละลายลิ่มเลือดค่ะ
อันนี้ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง เป็นโรคเกี่ยวกับปอดอันเนื่องมาจากเคยติดโควิดและอาการรุนแรงถึงขั้นมันเกิดผังผืดที่ปอดทำให้หายใจลำบาก
เหนื่อยง่าย
มีอาการเหนื่อยง่ายประการที่สาม
ความดันโลหิตสูง
ความดันโลหิตสูง ถึงขนาดต้องรับประทานยาควบคุมความดัน ข้อที่สี่ มีอาการเรื่องกดทับเส้นประสาทใช่ไหม
มีภาวะเสื่อมของกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาทค่ะ ดังนั้นก็จะปวดหลังเรื้อรัง การทรงตัว การเดินผิดปกติตามอายุ
นี่ฮะท่านผู้ชม นี่คือคุณทักษิณในแง่ของอาการทั้งสี่ ขณะที่เมื่อวาน ก็ได้ทราบจากการแถลงตอนบ่ายครึ่ง หลังจากนั้น ก็ไม่ได้ทราบอีกใช่ไหมน้องใบเพราะอยู่ในเรือนจำเนี่ย มาหรือยัง คุณจตุพรสักนิดหนึ่งนะ คือจะต้องถามประเด็นล่าสุดเพราะคุณจตุพรเคยบอกไม่กลับใช่ไหม
ค่ะเนาะคือจะไม่เชื่อยกเว้นเห็นตัวเป็นๆ
และในฐานะผู้มีประสบการณ์อยู่ในเรือนจำมาแล้วหลายรอบ ท่านผู้ชม คือโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยอยู่ได้นะ ตามกฎเกณฑ์ราชการเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
แต่มันก็มีคนตั้งคำถามเป็นต้นว่าทรงผมเมื่อวาน
อืม
แต่ถ้าว่ากันตรงไปตรงมา มันก็ตัดวันรุ่งขึ้นได้ ไม่ได้แปลว่าต้องตัดทันทีน้องไบรท์
ใช่ก็คือบอกว่าผมเนี่ยจริงๆตามระเบียบคือต้องเป็นผมรองทรงแต่ถ้ายังไม่ยาวท่านอธิบดีบอกก็ยังไม่ต้องรีบตัดแล้วก็คงไม่ได้ถึงขั้นกล้อนผมแบบทั่วๆไปเพราะว่าถือว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุหกศูนย์แปด
ผู้สูงอายุในนั้นก็ตัดกันทั้งหมดแหละ แต่วันแรก ก็อย่างที่ว่า คงจะอยากเห็นหรือยังไง อันนี้ว่ากันตรงๆนะ ประสาคนที่เคยอยู่ในเรือนจำมาเนี่ยต้องไป
ค่ะ
ขณะเดียวกัน ผู้ต้องขังนักโทษเด็ดขาดเนี่ยจะเข้าเรือนจำ จะใส่ชุดผู้ต้องหาแรกรับเนี่ยจะใส่ชุดสีลูกบัว สีลูกบัวคือสีน้ำตาลแดงๆอ่ะ น้องไบร์ทเหมือนสีส้มอ่ะ
จำได้ค่ะ
น้องไบร์ทเคยเห็นพี่ในสภาพนั้นมา
ค่ะ
ใช่ไหม แต่ออกเยี่ยมญาติจะใส่สีฟ้า
ใช่
แต่คุณศิลป์คุณทักษิณได้รับการอนุโลมให้ใส่สีขาว
ให้ใส่สีขาวค่ะเป็นเหมือนกับสีขาวเข้มนะคะคือเหมือนทางเรือนจำท่านอธิบดีบอกว่าทางเรือนจำให้เกียรติให้คุณทักษิณใส่เสื้อสีขาวเข้ม
อ่า อ่ะ แต่ประเด็นเรื่องความปลอดภัยท่านผู้ชมอันนี้ไม่เข้าใครออกใครต้องยอมรับตรงกันนะมันมีความจำเป็นนะ อันนี้เรื่องอาหารต่างๆเรื่องคนที่จะต้องดูแลความเรียบร้อยเพื่อความมั่นใจ